อุปทานคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา จากเสียงที่เราได้ยิน รูปที่เราเห็นเนี่ยมันจะฝัง ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราฝังเรื่องอะไรมาเราเห็นอะไรมาเขาพูดอะไรมาเนี่ยมันจะฝังเอาไว้ เรื่องดีก็ฝังเรื่องเลวก็ฝังเรื่องถูกก็ฝังเรื่องผิดก็ฝัง แต่ถ้าเรามีภูมิมันฝังไม่ได้ มันมีภูมิคุ้มกันปกป้องรักษาตั้งแต่อดีตชาติมีสติปัญญาเป็นของตนเนี่ย ใครจะฝังเรื่องเร็วๆเขาไม่ได้ฝังเรื่องไร้เหตุผลเขาไม่ได้ แต่ถ้า ไม่มีอะไรเป็นภูมิคุ้มกันเลย เขาจูงแล้วมันจะไปหมด เขาเอาเขาใส่หัวเนี่ย เอาเขาใส่หัวเราเนี่ยเขาว่ามาใส่หัวใจเราไว้ เขาว่ามาเขาทำมาเขาเชื่อมา มันจะฝังไว้ ไอ้ฝังอันนี้มันปลูกฝังในเรื่องเลวๆเอาไว้ในเรื่องผิดๆเอาไว้ให้เชื่อถือผิดๆเอาไว้เนี่ย มันจะทุกข์มาก อย่างพูดผีปีศาจอะไรที่ว่าเนี่ย วิญญาณทั้งหลายเนี่ยขนาดวิญญาณในตัวเราเรายังไม่รู้จักจะไปดูวิญญาณข้างนอกยิ่งโง่ใหญ่ วิญญาณตาที่มันเคยเห็นรูปทุกวันนี่เรายังไม่รู้จักวิญญาณตัวรู้แจ้ง วิญญาณหูเคยได้ยินเสียงเนี่ยเรายังไม่รู้จักวิญญาณนี้มาหลอกเราให้รัก เสียงนั้นทำให้เรารักเสียงนั้นทำให้เกลียดมันก็หลอกเราให้เกลียดให้รักมาเนี่ย จมูกก็เหมือนกันกลิ่นนี้เหม็นเราก็ไม่ชอบกลิ่นนี้หอมเราชอบมันก็หลอกให้รัก แล้วก็ลิ้นก็เหมือนกันรสนี้ชอบวิญญาณลิ้นมันก็หลอกให้เราหากินหมูเป็ดไก่วัวควายช้างมากินตัวใหญ่ตัวเล็กกินหมดอ่ะวิญญาณลิ้นมันก็หลอก กายวิญญาณก็หลอกให้หาผ้ามาห่อให้มันหาเพชรทองมาห่อให้มันหาผัวหาเมียมาห่อให้มันกอดมันจูบลูบคลำหาบ้านเรือนมาให้มันเราก็ยังไม่รู้วิญญาณมันหลอกเราอยู่เนี่ย เราก็เข้าใจวิญญาณผีปีศาจที่ไหน ยังไกลมากถ้ามันรู้จักวิญญาณอย่างที่เราพูดนี้มันก็ไม่สงสัยวิญญาณข้างนอก เพราะวิญญาณข้างในนี่เป็นตัวหลอกลวงตัวร้ายที่สุดไม่ต้องไปสร้างสารสร้างเสริญให้มันอยู่ มันเที่ยวเข้าไปอยู่แต่หมดในร่างกาย ของเน่าๆกระดูกเน่าๆน้ำเลือดน้ำเหลืองขี้เยี่ยวเน่าๆมันยังเข้าไปอยู่ได้เลย หนอนเนี่ยไหมมันกินของเน่าๆเรากินของเน่าๆหมาเน่าปลาเน่าไก่เน่าเป็ดเน่าหมูเน่า ในท้องเรามีแต่ของเน่าตดหมดเน่าขี้มาก็เน่าเหม็นเยี่ยวมาก็เน่าเหม็น วิญญาณมันยังเข้าไปอยู่ได้เลยโง่ขนาดนี้ มันจะหลอกอะไรนักหนาวิญญาณเนี่ย ทางตาก็โผล่บล็อกออกไปหาเรื่องอะไรวันนั้นไปก็ตันหนึ่ง ที่ไอ้เขาสลักใด มี ไอ้ตรงนั้น อะไรไปก็ใครนู่นตะเกียวมั้ง เจ้าแม่ตะเคียนทองอ่ะเฮ้ยเขาทำไว้บูชา เจ้าแม่เจ้าแม่ มึงอยากดูกระดอกกูไหม มันยืนนั่งเหี่ยวยองยอตะเกียวมาดูนี่เจ้าแม่ดูกระดอกกูได้เหี่ยวใส่เลยตรงที่เขาบูชาน่ะใช่เห็นไหมมึงเห็นไหมดอกบัวบูชาเจ้าแม่เห็นไหมของพระนะนี่นะนั่นได้ดูมึงมีวาสนานะได้ดู เจ้าแม่เจ้าแม่ตะเกียวตะเกียวหัวเราะใหญ่ เราจะทำลายความเชื่อถือของคนว่ามันไม่มีตัวตน คนมันปลูกอุปมาอุปไมยปลูกฝังขึ้นมาเอาผ้า สบายเต็ม เราไปทุกทีตรงนั้นเราก็ไปเอาของเจ้าแม่มาเลยเฮ้ยอีนาง มึงส่องกระจกไม่เป็นกูจะเอาไปโกนหนวดเนอะ ได้กระจกมา2 บาท ได้ไฟแช็กมา ไปเอาเข้ามาเรื่อยแหละ มันมีน้ำหอมมาหลายมันหอมโผดเดี๋ยวว่าพระมันเอาน้ำหอมเลยไม่เอามาแป้งเปิงแล้วมึงแต่งตัว ถ้าเราเป็นโยมสบายเลยกูใช่ของอีเจ้าแม่สบาย นี่ถ้ากูบิณฑบาตอยู่แถวนี้เซ็ตมึงสับปะรดแถวนี้เป็นของกูหมดเลยเนี่ยสมเสริมแถวนี้กูสบายไม่ต้องบิณฑบาตได้มื้อหนึ่งใหญ่ๆได้น้ำก็แถวนี้ คนมันโง่มันก็เข้าใจเอาว่าวิญญาณเหล่านี้ วิญญาณมันจะไปสถิตอยู่ตรงต้นตะเคียนมั่งตรงโน่นตรงนี้ตรงนั้นนึกเอา ทั้งวิญญาณมันต้องอาศัยรูป ร่างกายมนุษย์นี่แหละเป็นวิญญาณที่อาศัยอยู่ แล้วมันก็หลอกให้เรามายึดเอาร่างกายที่แก่ๆเฒ่าๆเจ็บๆป่วยๆเนี่ยแล้วก็หวงนะ แล้วก็หาผัวให้มันหาเมียให้มันหาบ้านให้มันอยู่หารถให้มันนั่งวิญญาณมันก็เที่ยวหลอกกูเนี่ยหลอกให้หาเงินให้มันหลอกพามันไปกินหลอกมันไปพาไปนอนมันก็หลอกให้พาไปกินพาไปนอนพาไปขี่พาไปเยี่ยวพาไปรับพาไปหาผัวหาเมียวิญญาณบ้าเนี่ยมันก็เข้ามาสถิตอยู่ในนี่แล้วเนี่ย ดูดิมันหลอกขนาดนั้นน่ะยังไม่รู้มันหลอกอีกนะ แล้วมันหลอกให้หลงมันหลอกให้มีเรื่องกันมันหลอกให้หาเงินมันหลอกให้งกมันหลอกให้หลงแผ่นดิน มันหลอกให้หลงไร่หลงนาหลงเรื่องหลงสวน แล้วยังเข้าใจว่าวิญญาณบ้ามันไปเข่าตรงโน้นตรงนี้หลอกอีก ยังไม่รู้วิญญาณที่นั่งโคโมเคเมหนาวเนี่ยมันก็เข่ามาหลอกให้หนาว ร้อนมันก็เข่ามาหลอกให้ร้อน หิวมันก็หลอกเขาหิว วิญญาณเนี่ยที่มันเข้ามาหลอกอยู่ในกายนี่แหละมายึดเอาน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำอุจจาระปัสสาวะนี่ดูดิมันหลอกเก่งขนาดไหนไอ้ข้างนอกไม่น่ากลัวดอกผีเผลอ วิญญาณตัวเนี้ยน่ากลัวพอรู้อย่างนี้แล้ว หลอกกันทั้งหมด ไอ้ธรรมที่ว่าตะกี้อะไรต้นไม้ไม้ขนุนมาหลอกไม้มะม่วงมาอะไรไม้ มะตูมมาหลอก มะขามมาหลอกมะขอกจะได้เกงขามมะตูมจะได้นางตูมตามนึกเอา คนเราจะดีจะชั่วมันไม่ได้อยู่ที่ใบไม้ต้นไม้มันอยู่ที่การกระทำของมนุษย์เอง มันก็ปรุงแต่งขึ้นมาสังขารมันก็หลอกเอาปรุงเอาแต่งเอาวิญญาณก็หลอกให้ยึดให้ถือเอา แล้วจะไปหาวิญญาณบ้าไหนล่ะวิญญาณอยู่ในนี้เอง มันยังไม่รู้จัก ไปเที่ยวหากลัววิญญาณภายนอก มนุษย์ ถูก จักขุวิญญาณหลอกให้หลงรูปหลอกให้ร้องไห้หลอกให้เสียใจหลอกให้ทุกข์ หลอกให้มายึดเอาไร่นาเรือกสวนรถบ้านเนี่ยวิญญาณตาเนี่ยมันก็หลอกให้หลง ของสวยของงามร้องไห้น้ำตาเล็ด มันก็หลอกลวงอยู่ล่ำไป พอรู้อ๋อผู้หลอกลวงจริงๆก็คือเจ้าวิญญาณนี่เองเจ้าสังขารปรุงแต่งเอานี่เอง มันจะปรุงเอาเองนึกเอาเองคิดเอาเองว่าเอาเอง หลอกเองแล้วก็ทุกข์เองเหนื่อยเองทรมานเอง พอดับสังขารจะได้เป็นสุขอย่างยิ่งใช่ไหมดับการปรุงแต่งดับวิญญาณจะได้เป็นสุขอย่างยิ่ง แต่นี่เราก็ถูกวิญญาณหลอกอ่ะ วิญญาณตาก็หลอกให้จับจองอ่ะ จับจองนั่นผัวเรานั่นเมียเรานั่นบ้านเรานั่นรถเรานั่นงานเราเงินเราของเราเสื้อผ้าเรามันก็ไปจอง พอเก่าๆแล้วเป็นขยะมันก็ทิ้งวิญญาณมันก็หมดอะไรอาวรณ์ เดี๋ยวมันก็ไปหาวิญญาณก็ไปหาซื้อใหม่อีกมันว่าเอารุ่นใหม่นี้มันก็ว่า วิญญาณมันก็ทำให้มนุษย์ต้องหา ให้มันงก วิญญาณเนี่ยไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นวัวเป็นควายเป็นหนอนเป็นกุ้งเป็นหอยเป็นปูเป็นปลาเป็นสัตว์นรกเป็นสุรกายวิญญาณทั้งนั้น วิญญาณเขา ท้องแม่ออกมาคลอดละหมอน ละหมอนจะเด็กก็เอากันสนั่นหวั่นไหวหมาก็เอากันสนั่นคนก็เอากันสนั่นเด็กน้อยหัวละมองละแมงวิญญาณเขาทั้งนั้น แล้วจะต้องกลัววิญญาณผีที่ไหนล่ะวิญญาณผีเนี่ยผีเจ้าพ่อน้องก็คือเจ้าพ่อเหียนเหินอะไรฟันเหียนฟันเหินพอเหียนบ้า หลอกทั้งนั้น โกหกทั้งนั้น วิญญาณมันวิ่งเข่ามดลูกแม่ วันละเท่าไหร่ วิญญาณมันวิ่งเข่าสนั่นหวั่นไหวตามโรงพยาบาลนะตามโรงแรมเห็นไหมมันวิ่งเข่าตามโรงพยาบาลมันวิญญาณก็ออกมาแล้ว วิญญาณดับตรงโรงพยาบาลวิญญาณออกจากตรงนั้น โรงพยาบาลนะเป็นที่เกิดของวิญญาณ โรงแรมเป็นที่เกิดของวิญญาณ รีสอร์ทเป็นที่เกิดของ วิญญาณบ้านเป็นที่เกิดของวิญญาณมันเกิดอย่างนี้ เราเห็นอ๋อ เลยไม่อัศจรรย์ เห็นแต่วิญญาณเท่านั้นที่เป็นผู้ลวงโลกแล้วมาติดมาขัดมาทุกข์มายากมาลำบากแสนเข็ญเจ้าวิญญาณนี่เอง หลอกให้สัตว์มาหลง หลงสนั่นหวั่นไหวหลงหวงหลงห่วงหลงหาหลงอะไรอาวรณ์ หลงถูกขังอยู่ในคุกนี่นะแล้วโง่ที่สุดแล้วไม่เคยว่าถูกหลอกด้วยนะ พอบีบจมูกวิญญาณไปปราศจากเสียแล้วเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน นอนลึงแข็งทื่อวิญญาณไปแล้วนะ วิญญาณไปปราศจากเสียแล้วเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนท่านว่านี่อจีรังวัตยังคาโยปทวิงอติเสสติจุนโดอเปตวิญญาณิรัตถังวากริงกรัง ร่างกายนี่หนอเมื่อวิญญาณไปปราศจากเสียแล้วคือไปเสียแล้วคือดับเสียแล้ว ร่างกายนี้ก็นอนทับถมปฐพีพรุนเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน พอวิญญาณไม่อยู่เสียแล้ว เมียก็ไม่มีประโยชน์ผัวก็มีประโยชน์เงินที่หามาก็มีประโยชน์บ้านรถก็ไม่มีประโยชน์อะไร แม้แต่ร่างกายที่เคยรับใช้ก็ต้องเผาทิ้งยังมีประโยชน์เลย เจ้าวิญญาณนี่เองที่ก็มุด มันไปเสียแล้วไปมุดเขานอน เขาหมาเขาแมวเขาไก่เขาเป็ดเขาวัวเขาควาย เขากุ้งเขาหอยเขาปลู เขามัดเขาออกเขาออกอยู่น่ะวิญญาณบ้านี่แหละ นี่ยังไม่รู้อีกว่าถูกหลอกเขาใจว่าวิญญาณไปอยู่ตามศาลเสริญนู่นนี่นั่นบ้านี่วิญญาณมันก็วิ่งเขา ปากมดลูกเมทั้งนั้นแหละ มดลูกหมา มดลูกแมวมดลูกไก่มดลูกหมู มันก็วิ่งเข่าทั้งนั้นเลย จะไปไหนก็มโน เองก็เข้าใจวิญญาณไปสิงสถิตอยู่ตามศาลก็ว่าเองนึกเอาเองปรุงเอาเอง ใช้มือเนี่ยแต่งเอาเอง วิญญาณมันไม่เกิดจากมือนี่ มันเกิดจากมดลูก บ้านี่วิญญาณจะไปนั่งอยู่ตามศาลต้องมองแต่งแมง ก็มือมันทำเอง วิญญาณนี่มันหลอกนั่น หลอกแล้วก็ถือแล้วก็ว่าจริง มันลวงโลกทั้งนั้นแหละถ้าเห็นอย่างนี้ ผู้หลอกลวงคือสังขารปรุงมาหลอก คนก็ไปยกมือไหว้ปั๊บถึงศาลเจ้าบีบแกแป๊ดแป๊ดแป๊ด โง่ทั้งนั้นถูกหลอกทั้งนั้น เชื่อตามๆกันมาโดยที่ไม่พิจารณา เลยหลงงมงายดังนี้แล ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวสมิชโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสฟีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง